หลายคนคิดว่าแค่ไปโบสถ์ทุกสัปดาห์ แค่ยกมืออธิษฐาน ร้องเพลงสรรเสริญ แค่เอ่ยพระนามพระองค์ ก็เพียงพอแล้วที่จะเข้าสู่สวรรค์ แต่ในหนังสือมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบสาม พระเยซูตรัสว่า เราไม่เคยรู้จักพวกเจ้าเลย เจ้าผู้ทำความชั่ว จงไปเสียให้พ้นหน้าเรา พระเจ้าไม่ได้มองเพียงสิ่งที่เราแสดงออกภายนอก พระองค์ทรงมองหัวใจ ว่าเราเป็นพยานแห่งความจริงของพระองค์หรือไม่ การเชื่อในพระเจ้าไม่ใช่เพียงคำพูด ไม่ใช่เพียงการทำดีในบางครั้ง แต่คือการดำเนินชีวิตในทุกวัน ยำเกรงพระองค์ หันหลังให้ความบาป และทำตามคำสอนของพระองค์ เพราะหลายคนในนามของคริสเตียน ยังเพลิดเพลินกับสิ่งที่พระองค์ไม่พอพระทัย ยังอยู่ในการโกหก นินทา อิจฉา ตัดสินผู้อื่น หรือแม้แต่บ่นต่อพระเจ้าเมื่อเกิดปัญหา ความเชื่อที่อยู่เพียงที่ริมฝีปาก แต่ไม่ลงรากในชีวิต ย่อมนำเราให้หลงทางในที่สุด ขอพระเจ้าช่วยเรา วันนี้พระเจ้าทรงเรียกเราให้กลับมาหาพระองค์อย่างแท้จริง จงถามหัวใจของเราเองว่า เราเป็นคริสเตียนเพียงในคำพูด หรือในความจริง นี่ไม่ใช่เรื่องของจำนวนปีที่เราเชื่อ หรือความลำบากที่เราเผชิญมา แต่เป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยพระองค์ ถ้าคุณปรารถนาจะเรียนรู้วิธีดำเนินชีวิตที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัย และเตรียมใจเข้าสู่สวรรค์อย่างแท้จริง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราทบทวนสิ่งเหล่านี้ ศึกษาพระวจนะทุกวันและทำตาม อธิษฐานด้วยใจจริง ไม่ใช่เพียงริมฝีปาก เลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ไม่มีใครมองเห็น ยำเกรงพระเจ้า และหันหลังให้ความบาป ดำเนินชีวิตเช่นนี้เสมอ แล้วคุณจะเป็นผู้ที่พระองค์รู้จักในวันสุดท้าย พิมพ์อาเมนถ้าคุณเชื่อ